สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับวันนี้เข้าครัวอีกแล้วนะครับทำอาหารทานกันนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับช่วงโควิดแบบนี้นะออกไปไหนไม่ได้นะครับทำอาหารอยู่กับบ้านอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวตามไปดูดีกว่านะครับว่าวันนี้พี่ชายจะทำอะไรทานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเลย ครับวันนี้พี่ชายจะมาทำยำนะครับยำอะไรง่ายๆนะครับที่เรามีอยู่นะครับ เศษเล็กเศษน้อยมีผักอะไรมี อะไรต่างๆนี่เราก็เอามาใส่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 นะครับ วันนี้อาหารหลักๆก็เป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นปลานะครับ10 ลูกนะครับอันนุ่นปูอัดนะครับ อันนี้ก็เป็น ชมพู่ ข้างบ้านนะครับชมพู่พลาสติกนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศอันนี้เป็นหอมใหญ่แตงกวานะครับหมูสับ2 ขีดนะครับนี่ข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็น ขึ้นช่ายแล้วก็อันนี้เป็นจานส่วนที่เป็นพระเอกของเรานะครับนี่น้ำยำเอนกประสงค์นะครับพี่ชายทำเอาไว้นะครับใส่ขวดไว้อย่างนี้เลยนะครับนี่วิธีการทำเดี๋ยวพี่ชายก็จะเอาภาพมาแปะให้นะครับวิธีการทำไปเปิดดูกันนะครับทำเก็บไว้นะครับ เอาละประเดิมแรกเราก็ต้อง เอาลูกชิ้นกับหมูสับเนี่ยไปลวกก่อนนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ ครับตั้งน้ำนะครับให้เดือดนะครับพอเดือดเสร็จนะครับก็ เอาตะไคร้นะครับกับใบมะกรูดนะครับ เราก็มีอยู่ปลูกเองข้างบ้านนะครับก็เอามาใส่นะครับกันคาวนะครับ อย่าให้มันคาวนะครับอันนี้ช่วยดับคาวแล้วก็ให้กลิ่นหอมด้วยนะครับ นี่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ก็ไม่น้ำเดือดอีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็เอา ลูกชิ้นปลานะครับลูกชิ้นปลาเนี่ยนะครับใส่ในหม้อเลยนะครับลวกนะครับ ลูกชิ้นปลานะครับ ส่วนหมูสับนะครับหมูสับเราก็ตักน้ำที่เดือดแล้วนะครับเอามาใส่นะครับ เอามาใส่แล้วก็ คนๆนะครับ เพื่อให้หมูมันนุ่มนะครับสุกแล้วก็นุ่มนะครับ นี่เราก็ตัก น้ำมันทิ้งนะครับ นะครับลวกให้สุกนะครับ แล้วก็เทน้ำมันทิ้งนะครับเราไม่เอาน้ำมันนะครับ ครับตักน้ำร้อนใส่ไปอีกครั้งนะครับ ให้มันรู้สึกว่ามันสุกมันนุ่มนะครับ เอาละสุกหมดแล้วนะครับ สุกหมดแล้วลูกชิ้นปลาก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปยำกันนะครับ ปิดแก๊สนะครับตักลูกชิ้นปลาขึ้นมานะครับ ติดตะไคร้ใบมะกรูดไปได้นะครับในยำนะครับก็เคี้ยวอร่อยดีนะครับตะไคร้อ่อนๆนะครับใบมะกรูดก็หอมนะครับ นี่ครับอาหารง่ายๆนะครับที่เราอยู่บ้านเนี่ยไม่ต้องออกไปซื้อก็ทานนะครับมี ซื้อลูกชิ้นมาสักถุงหนึ่งนะครับแล้วก็มาแบ่งทำนะได้หลายเมนูนะครับ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปยำกันนะครับ เอานะครับเมื่อ ข้าวมาในที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นี่นะครับลูกชิ้นนะครับ ใส่หมูสับลงไปเลยนะครับใส่หมูสับลงไปนะครับ ทั้งหมดนะครับโอ้โหเยอะแยะนะครับหมูนี่ พอถูกความร้อนมันก็พองตัวนะครับ ทีนี้ก็ใส่ขึ้นช่ายนะครับ ใส่ขึ้นช่าย ใส่แตงกวานะครับใส่มีแตงกวาใส่แตงกวานะครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ หอมใหญ่นะครับ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ ชมพู่พลาสติกนะครับ เอาละเราก็ นี่พระเอกของงานนะครับน้ำยำเอนกประสงค์นะครับ ทำเก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะครับอย่าให้ขาดนะครับอยากกินส้มตำอยากกินยำอยากกินจิ้มจุ่มได้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาตวงนะครับ พี่ชายใส่ประมาณ6ช้อนนะครับ1 2 3 4 5 6 6ช้อนโต๊ะนะครับ ง่ายๆนะครับแค่คลุกให้เข้ากันนะครับนี่ แค่คลุกก็กลิ่นมันออกมาโอ้โหกระตุ้นต่อมน้ำลายนี่ไหลจุ๊บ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 เลยนะครับ เรามี ข้าวโพดนะครับข้าวโพด ตักข้าวโพดใส่ นิดหน่อยก็ได้ครับตักมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นครับ ใส่พอสวยงามนะครับ นี่ครับ สีสันแจ๋วแหววนะครับ นี่ง่ายในพริบตานะครับทำนี่ ไม่กี่นาทีนะครับถ้าพร้อมนะครับของพร้อมน้ำลายมันเต็มปากเลย นะครับพอเสร็จแล้วก็ นะครับ ตักใส่จานนะครับจานที่เตรียมมานี่ครับอันนี้ก็เป็น จานที่เตรียมมานะครับ พี่ชายก็ควรเป็นพี่ชายนะครับ ตักใส่นะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ จานเบอเริ่มเลยกินได้ทั้งบ้านนะครับนี่ เยอะมากโอ้ เราจะกินหมดเลยเนี่ย
โอ้ น่ากินจังเลย
สวยงามครับสวยงามแล้วก็เอาปูอัดนะครับปูอัดนี่ โปะข้างหน้านะครับ สวยๆนะครับ เราจะไม่คนปูอัดไปพร้อมกันนะครับเพราะว่ามันจะเละนะครับไม่สวยนะครับ แล้วก็ขึ้นช่ายโรยนิดนึงนะครับ หน้า
โอ้น่ากินจังเลย
เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ยำนะครับยำ นี่เขาเรียกว่ายำนะครับ สวยงามครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทานด้วยกันนะครับ ยำเอนกประสงค์นะครับ ง่ายๆนะครับทำง่ายๆมีน้ำส้มคั้นนะครับ
ส่วนที่ส่งเปิดบอก
ครับเรียบร้อยแล้วพี่ชายก็ต้องขออนุญาตลานะครับถ้าหากว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แค่นี้กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอยู่กับบ้านนะครับมีความสุขทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย